สวัสดีค่ะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมพูดคุยในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีครับ
คำถามแรกเลยนะคะ หลายองค์กรอาจจะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาทักษะพนักงาน หรือ skill development อยากทราบว่าสิ่งนี้สำคัญอย่างไรต่อกลยุทธ์องค์กรค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ถ้าจะตอบง่ายๆก็คือ ถ้าเราไม่รู้ว่าองค์กรจะไปทางไหน เราก็ไม่รู้ว่าควรพัฒนาทักษะไหนให้พนักงาน พนักงานในองค์กรต้องมีความพร้อมที่จะรับบทบาทใหม่ๆ หรือบทบาทที่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อสนับสนุนเป้าหมายหลักขององค์กร ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าองค์กรมีเป้าหมายที่จะขยายตลาดไปต่างประเทศ หรือต้องการส่งออกสินค้ามากขึ้น นั่นหมายความว่า องค์กรจำเป็นต้องมีทีมงานที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษ หรือภาษาที่ 3 ได้อย่างคล่องแคล่ว รวมถึงต้องมีความเข้าใจในมาตรฐาน กฎระเบียบ หรือวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆ ด้วย หากเราพัฒนาทักษะที่ไม่สอดคล้อง ก็เหมือนพายเรือในอ่างครับ
ชัดเจนมากค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องของเส้นทางอาชีพ หรือ Career Path บ้างค่ะ จำเป็นต้องอิงกับกลยุทธ์องค์กรด้วยหรือคะ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของการเติบโตส่วนบุคคล
จำเป็นมากครับ เส้นทางอาชีพไม่ควรถูกมองว่าเป็นเพียงการเลื่อนตำแหน่งขึ้นไป รับผิดชอบงานที่ใหญ่ขึ้นเท่านั้น แต่ควรสะท้อนถึงการเติบโต ความต้องการขององค์กรในระยะยาวด้วย ยกตัวอย่างเช่น หากกลยุทธ์ขององค์กรในอีก 3-5 ปีข้างหน้า มุ่งเน้นไปที่การสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ และต้องการขยายทีมวิจัยและพัฒนา R&D อย่างจริงจัง นั่นหมายความว่า องค์กรควรจะต้องเตรียมความพร้อมของบุคลากรที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในสายงาน R&D ล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะเฉพาะทาง ทักษะการบริหารทีม หรือการส่งไปดูงานเพื่อเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ Career Path ที่ดีจึงต้องออกแบบให้สอดรับกับทิศทางนี้ครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วในส่วนของระบบการบริหารผลการปฏิบัติงาน หรือ Performance Management System PMS ล่ะครับ ควรจะเชื่อมโยงกับอะไร เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อองค์กรค่ะ
ระบบ PMS ต้องเชื่อมโยงโดยตรงกับเป้าหมายหลักขององค์กร OKRs และตัวชี้วัดผลสำเร็จ KPIs ที่ตอบโจทย์กลยุทธ์ขององค์กรครับผม ไม่เช่นนั้น การประเมินผลงานก็อาจจะไม่สะท้อนถึงสิ่งที่องค์กรต้องการจริง ๆ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับ เช่น ถ้าองค์กรมีเป้าหมายหลักในการลดความสูญเสีย loss ในกระบวนการผลิต ระบบ PMS ต้องมีตัวชี้วัดที่สามารถวัดผลในเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจน และเป็นรูปธรรม ไม่ใช่เพียงแค่วัดจากจำนวนวันมาทำงาน หรือความขยันส่วนบุคคลที่ไม่ส่งผลต่อเป้าหมายหลัก การตั้ง KPI ที่สอดคล้อง จะทำให้พนักงานเห็นภาพว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นส่งผลต่อความสำเร็จขององค์กรอย่างไร
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องของการให้รางวัล และการยกย่องชมเชยบ้างค่ะ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับกลยุทธ์องค์กรอย่างไร
เกี่ยวข้องอย่างมากครับ เพราะสิ่งที่เราให้รางวัล คือพฤติกรรมที่เราอยากเห็นซ้ำๆ และเป็นพฤติกรรมที่ส่งเสริมให้องค์กรบรรลุเป้าหมายตามกลยุทธ์ที่วางไว้ ถ้าองค์กรต้องการส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งนวัตกรรม เราก็ต้องมีการยกย่องและให้รางวัลกับทีม หรือบุคคลที่กล้าคิด กล้าทดลอง กล้าที่จะล้มเหลวและเรียนรู้จากมัน หรือถ้าองค์กรให้ความสำคัญกับเรื่องคุณภาพสินค้าและบริการเป็นอันดับแรก เราก็ต้องให้รางวัลกับการทำงานที่ใส่ใจในรายละเอียด การควบคุมความสูญเสีย หรือการปรับปรุงกระบวนการที่นำไปสู่คุณภาพที่ดีขึ้น การให้รางวัลที่ตรงจุด จะเป็นการตอกย้ำว่าองค์กรให้ความสำคัญกับอะไร
คำถามสุดท้ายค่ะสำหรับฝ่ายทรัพยากรบุคคล หรือ HR ควรจะเริ่มจากตรงไหนดีครับ ในการที่จะนำเรื่องเหล่านี้มาปรับใช้ในองค์กรค่ะ
จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดคือ HR ต้องทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับ Vision Goal และ Strategy ของบริษัทก่อนเป็นอันดับแรกครับผม ต้องรู้ว่าองค์กรกำลังจะเดินไปในทิศทางไหน มีเป้าหมายระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาวอย่างไร หลังจากนั้น HR จึงจะสามารถนำความเข้าใจนั้นมาแปลงเป็นทักษะ skills และพฤติกรรมที่องค์กรต้องการจากพนักงาน ในแต่ละระดับและแต่ละส่วนงานได้ เมื่อเห็นภาพชัดแล้ว จึงค่อยออกแบบระบบการพัฒนาบุคลากร development ระบบการประเมินผล performance management และระบบการสร้างแรงจูงใจ ให้สอดคล้องและสนับสนุนซึ่งกันและกัน เพื่อขับเคลื่อนองค์กรไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ครับ
เป็นคำตอบที่ชัดเจนและครอบคลุมมากค่ะทำให้เห็นภาพเลยว่าทุกกระบวนการด้านการพัฒนาบุคลากรนั้น เชื่อมโยง และต้องเริ่มจากการเข้าใจทิศทางขององค์กรจริง ๆ ขอบคุณข้อมูลที่มอบให้เป็นประโยชน์มากค่ะสำหรับความรู้และมุมมองที่เป็นประโยชน์ในวันนี้
ยินดีครับ
แล้วเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับ The Skill Up Next Podcast ส่งมอบความรู้ดีกับการพัฒนาองค์กร พัฒนาทีมงานกันนะคะ สวัสดีค่ะ